เบงบงเบงบงเบงอยู่ไม่ใช่นะ ถ้าคนไม่นั่นก็มันจะงุ่มเป็นเต่าละงุ่ม ง่ามงุ่มง่ามเป็นเต่าล้านปีเนี่ยมันคิดอะไรไม่ออกมันถูกครอบด้วยสิ่งนี้ทั้งนั้นน่ะ
ครับ 5,000 อยากจะทำมันฝากร่วมบุญใน
ภูเขาบอก
หลวงปู่ขาวครับทั้งเหนือและทั้งนั้น
เอา ที่ คนจะไปเยอะอยู่นะหลวงปู่ขาวเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคนมันเต็มก็ ไปพักที่วัดเจติยบรรพตนะ กับพระวัดตู้ไก่เนอะเพราะไปจีนเราไปวัด สองวัดนี่
อาจารย์คะ
หรือไปไอ้นั่นรีสอร์ทเรียบร้อยแล้ว ติดต่อที่พักเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้ไปพักแล้วนะติดต่อแล้ว หาแต่ความสะดวกสบาย ติดความสบายเนี่ย มันจะไม่ได้เห็นความทุกข์หรอก จะไม่เห็นความบกพร่อง เมื่อไม่เห็นความบกพร่องไม่เห็นทุกข์มันจะไปเอาอะไรไปแก้ทุกข์ล่ะทีนี้ ถูกกิเลสมันพอกไว้พอกไว้ จริงๆลูกศิษย์วัดต้องอยู่ง่ายกินง่ายพักง่ายๆเหมือนพระพุทธเจ้าเมื่อวานก็พูดให้ฟังอยู่นะ อย่างพระรัฐบาลคิดดูสิ เป็นลูกเศรษฐีคนเดียวแท้ๆ ไปบิณฑบาตกลับมาบ้านมาบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านเจ้าของ พ่อยังจำไม่ได้เลย คนใช้ก็จำไม่ได้อีกด้วย แต่ท่านองค์ท่านจำได้ ถ้าเป็นพวกเราเราโอ้โห ถ้า